ช่องดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่องเคียงใจจักรพรรดิ ตอนที่10ยิ่งนางพยายามหลบอ้อมกอดเขาฮ่องเต้หนุ่มก็ยิ่งรั้งร่างบางเข้าสู่อ้อมกอด ลำแขนแกร่งยกร่างบางขึ้นวางบนตักอีกครามีอิงได้แต่กรีดร้องในใจ ร่ำรำว่าจะใช้สันมือซัดพระศอของฮ่องเต้ให้สลบเหมือด อยู่กับเขายังไม่ถึงครึ่งชั่วยามเหตุใดนางจึงรู้สึกว่าเหนื่อยจนแทบจะสิ้นแรงยิ่งกว่ายามฝึกวรยุทธ์เสียอีก เรือนเจ้าอยู่ท้ายวังเช่นนี้ดูท่าจะไม่ค่อยสะดวกสบาย เราย้ายให้เจ้าไปอยู่ใกล้ตำหนักเจิ้งหยางดีหรือไม่ เราจะได้มาหาเจ้าบ่อยๆดีดีข้าจะได้ลอบฆ่าท่านได้ง่ายๆความอดทนของนางใกล้จะถึงจุดแตกหักแล้ว รอยยิ้มแข็งค้างห้อยอยู่บนใบหน้า และดูตลกยิ่งได้ยินฮ่องเต้ตรัสข้าราชบริพารถึงกับสูดลมหายใจเข้าลึก พบหน้ากันไม่ถึงวันแต่ดูเหมือนว่าพระองค์ จะหลงไหลซูหนี่ไฉเหรินยิ่งนัก ทั้งกิริยาที่แสดงกับนาง ทั้งพระมหากรุณาธิคุณที่มอบให้เกรงว่าทั่วทั้งวังหลังคงไม่มีใครสู้ได้ ขอพระทัยเพคะฝ่าบาท เพียงแต่เรือนนี้ก็กว้างใหญ่สะดวกสบายยิ่ง เช่นนั้นหรือว่าแล้วพระองค์ก็ทอดพระเนตรรอบๆห้องโถงก่อนจะสะดุดกับกู่ฉินและกู่เจิงที่วางคู่กัน มองปราดเดียวก็รู้ว่าเป็นของดี สนมรักชื่นชอบในการบรรเลงพิณด้วยหรือ ดียิ่งเช่นนั้นเราอยากจะขอฟังให้เป็นบุญหูสักครั้ง พระองค์กล่าวเกินไปแล้วเพคะ ความสามารถในการบรรเลงพิณของหม่อมฉันนั้น ไหนเลยจะเทียบได้กับนักดนตรีในวังหลวงเกรงว่าบรรเลงไปแล้วจะขายหน้าพระองค์ชายหนุ่มรีตามองคนในอ้อมแขนผู้ที่บรรเลงได้ทั้งกูฉินและกูเจิงจะเรียกว่ามีความสามารถธรรมดาได้อย่างไร แต่หากพระองค์อยากฟัง หม่อมฉันคงต้องขายหน้าแล้วนางกล่าวด้วยท่าทางออกจะลำบากใจยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตนยิ่งทว่ายากจะปิดบังความยินดีปรีดา ว่าแล้วรีบสลัดตัวหลุดออกจากอ้อมกอดเดินไปยังพิณทั้งสองทันทีไม่มีท่าทีอิดออดดังเช่นคำกล่าวในขณะที่สมองของนางกำลังขบคิด หากเล่นดีเกินไป เกรงว่าจะยิ่งทำให้พระองค์หลงไหลในตัวนางยิ่งขึ้น หากเล่นได้แย่นักก็เสื่อมเสียถึงบิดา คิดแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจ เลือกหยิบกูเจิงขึ้นมาแทน กูเจิงคือพิณ21สาย เป็นพิณที่ได้รับความนิยมมากกว่ากูฉิน เพราะมีเสียงใสกังวาน ช่วงเสียงหลากหลาย ออกแนวค่อนไปทางเสียงสูง ดุจเสียงครวญของดารุณีแรกรุ่น ในขณะที่กูฉินคือพิณ7สาย เน้นช่วงเสียงต่ำทุ้ม บรรเลงได้ยากกว่า และไม่ค่อยเป็นที่นิยม ดังนั้นผู้ที่เล่นกูฉินได้ดีนั้น หายากยิ่ง หากนางแสดงฝีมือไป พระองค์อาจจะทราบได้ว่านางมีฝีมือเป็นเลิศ มารดาของนางคือฟางเซียน แห่งหอคณิกาฟางซิน เสียงพิณของมารดาเคยถูกกล่าวขานว่า เป็นหนึ่งในแคว้นเย่ มารดามีความสามารถเช่นนี้ บุตรเช่นนางจะเล่นพิณขี้ริ้วได้อย่างไร ยิ่งบิดาโปรดปรานเสียงพิณ ยิ่งนัก มีอิงจึงถูกมารดาเคี่ยวกรำมาตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่ ถึงขั้นกล้าเรียกว่า ตนเองเป็นผู้มีฝีมือ ข้ารับใช้ ยกตั่งมาวางตรงหน้าพระพักตร์ฮ่องเต้ ขณะที่ซูนีชัยเหรินอุ้มกูเจิง เดินเข้ามาอย่างสง่างาม หลังจากวางกูเจิงลง นางจึงยอบกายถวายบังคม ฮ่องเต้ จากนั้นนิ้วเรียวยาวปานแท่งหยก จึงได้เริ่มพร่างพรม ลงบนสาย ซูนีไฉเหริน เลือกบรรเลงเพลง ลำนำผีเสื้อ ซึ่งเป็นเพลงที่มีท่วงทำนองอ่อนหวาน นุ่มนวล เหมาะแก่การบรรเลงในช่วงวสันตฤดู ยิ่งนัก ยามเริ่มต้นของเพลง เสียงพิณจะคลอเบาๆ อ่อนหวาน ให้ความรู้สึก คล้ายแสงอาทิตย์ที่อบอุ่นยามเช้า ทอประกายระยิบระยับ ลงบนกลีบดอกไม้ แล้วค่อยๆเพิ่มจังหวะขึ้น เป็นสนุกสนาน คล้ายกับผีเสื้อกำลังโบยบินอย่างอิสระ ยั่วเย้า ดอกไม้นานาพันธุ์ จวบจนช่วงท้าย ที่เสียงเพลง คลอเคล้าไปด้วยความเหงา คล้ายความเศร้าของผีเสื้อน้อย ที่จำใจต้องลาจากยามอาทิตย์อัสดง เหตุผลแรกที่นางจงใจเลือกบรรเลงเพลงนี้ เพราะว่าเนื้อเพลงค่อนข้างยาว แบ่งออกเป็น3ช่วง ต้องใช้เวลาบรรเลง ราวหนึ่งก้านธูป ถูกใจนางยิ่งนัก ยิ่งยื้อเวลาได้นานเท่าไหร่ นางก็ยิ่งอยากทำ อีกประการหนึ่ง เพราะว่าเพลงนี้ จัดอยู่ในความยากปานกลาง จะกล่าวว่าผู้ที่เล่นเพลงนี้เป็นผู้ที่มีฝีมือย่อมสามารถกล่าวได้ แต่นางเลือกเผยฝีมือเพียง8ส่วน เก็บงำประกายไว้ ไม่เผยความโดดเด่นจนเกินไป แค่นี้คงไม่ทำให้ตนเดือดร้อน และบิดาก็ไม่ต้องขายหน้า ผู้ถวายการรับใช้ ต่างหมอบคลาน ก้มหน้าซึมซาบเสียงพิณไพเราะ ของพระสนม ฝีมือการบรรเลงเช่นนี้ นับว่าไม่ขายหน้าตระกูลเว่ย แม้ว่าจะมีสนมคนอื่นที่เล่นได้ไพเราะกว่านี้ แต่ก็นับได้ ด้วยมือ เพียงข้างเดียว หยงจื้อปรบมือเสียงดัง พร้อมกับหัวเราะชอบใจ ยามเสียงสุดท้ายสิ้นสุดลง ข้าราชบริพาร ต่างคาดเดาได้ว่า ด้วยรูปโฉม ฝีมือบรรเลงพิณ ไม่ยากเลย ที่ซูหนี่ไฉเหริน จะกลายเป็นที่โปรดปราน ฮ่องเต้คงจะต้องพระทัย พระสนมเป็นอย่างมาก ถูกใจนั้นกล่าวได้ถูกต้อง ที่เขาถูกใจ เพราะความสามารถของคนตรงหน้า นางสามารถเล่นได้อย่างคล่องแคล่ว พลิ้วไหว ทั้งลูกเล่นที่แพรวพราว และจังหวะไหลลื่น ทุกอย่างทำออกมาได้อย่างพอเหมาะพอควร ช่างกลมกล่อม พอดิบพอดี ไม่อาจกล่าวได้ว่าไม่มีฝีมือ แต่ก็ไม่สามารถทำให้ เอ่ยชมได้ว่า ล้ำเลิศที่สุด นางวางตัวไว้ในจุดที่ดีเยี่ยม ในเมื่อเจ้า ไม่ปรารถนาในตำแหน่งลาภยศ เช่นนั้นเห็นทีว่าเราคงต้องรีบส่งเสริม นี่ก็ดึกมากแล้ว ร่างกายของเจ้ายังไม่ค่อยหายดี เช่นนั้นก็รีบพักผ่อนเถอะ พูดจบเขาก็โอบประคองนาง เข้าสู่ห้องชั้นในทันที กว่าจะผ่านแต่ละเรื่องมาได้ นางต้องเค้นสมองเสียยิ่งกว่า1 ปีที่ผ่านมา การรับมือกับบุรุษผู้นี้ กินแรงกาย เปลืองสมองคิดเหลือเกิน หากต้องพบปะเขาทุกเมื่อเชื่อวัน นางคงจะอายุสั้นลงอีกหลายปี มีอิง ระบายลมหายใจ พลางเตรียมพร้อมรับมือกับเขาอีกครา พวกเจ้าออกไปได้แล้ว วันนี้พระสนมจะปรนนิบัติเราเอง เพราะเอาแต่เหม่อลอย ยามได้ยินเขาเอ่ยถึงกับชะงักค้างไป เดี๋ยว เดี๋ยว ข้าบอกตอนไหนว่าจะปรนนิบัติท่าน นางได้แต่จ้องอ้าปากตาค้าง มองเขา หยงจื้อเห็นนางเงยหน้ามองเขา อย่างโง่งม ก็รู้สึกมันเขี้ยว เอี้ยวตัวเข้าไปหอมแก้มนวลหนึ่งที เพียงทีเดียวก็เรียกสีชมพูกระจายเต็มแก้ม ใบหน้างามแดงเถือก ไปจนถึงลำคอ เสียงหัวเราะดังก้องห้องนอน จนข้าราชบริพารด้านนอกได้แต่ก้มหน้าขวยเขิน ปฏิกิริยาโต้ตอบของนางนั้นกระทันหันจนเจ้าตัวไม่ทันระงับ สันมือบางฟาดออกไปในทันทีที่อีกฝ่ายผละจาก โชคดีที่ฮ่องเต้มีวรยุทธ์ล้ำเลิศ พระองค์จึงรวบมือบางไว้ได้ทัน ก่อนจะปัดโดนคาง เห็นดังนั้น มี่อิงก็รีบคุกเข่าโขกศีรษะกับพื้น พระองค์จะรู้หรือไม่ว่า นางเป็นวรยุทธ์ มี่อิงได้แต่ร่ำร้องในใจ ขอฝ่าบาทลงพระอาญาด้วยเพคะ หม่อมฉันเพียงแค่ เขินอาย นางว่าพลางทำเสียงคล้ายสะอื้น ไว้ไหล่น้อยๆตามคำแนะนำของเขา ชายหนุ่มรีตามอง มุมปากยกยิ้ม จากนั้นจึงรวบตัวคนตรงหน้าขึ้นมา เราจะว่าสนมรักได้อย่างไร มาช่วยเราเปลี่ยนเสื้อเถอะ เมื่อไม่เห็นแววสงสัยในพระเนตรพระองค์ มี่อิงจึงค่อยคลายใจที่แขวนอยู่ ก้าวเข้าไปเปลี่ยนฉลองพระองค์ มือบางค่อยๆถอดชุดคลุม ลายปักมังกรห้าเล็บสีดำเข้ม ผลัดเปลี่ยนเสื้อตัวใน เมื่อฉลองพระองค์หลุดจากแผ่นหลัง หญิงสาวถึงกับสูดลมหายใจลึก แผลเป็นน่าเกลียดขนาดใหญ่ที่พาดผ่านแผ่นหลัง แม้จะดูน่ากลัว ทว่ายิ่งขับเน้นความน่าเกรงขาม นางรู้สึกเหมือนถูกรอยแผลนั้นดึงดูด เผลอยกมือขึ้นลูบแผ่วเบา ความคิดของมี่อิงล่องลอยออกไปแสนไกล ไม่รู้ว่าพี่ชายท่านนั้นเป็นอย่างใดบ้าง นางที่บิดามักชมเชยว่าเป็นอัจฉริยะทุกด้าน ไม่มีสิ่งใดที่ทำได้ไม่ดี แต่กลับไม่สามารถทำงานเย็บปัก ถักร้อยได้ ฝีเข็มของนางมักจะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวยามถือถุงหอมที่ปักด้วยตัวเองไปอวด บิดานั่งมองอยู่ครึ่งวัน เฟ้นหาถ้อยคำอยู่อีกครึ่งวัน สุดท้ายเอ่ยได้เพียงคำว่าไม่เลวไม่เลว น่าน้อยใจยิ่งนัก ถึงฝีมือจะขี้ริ้วขี้เร แต่ก็คงจะไม่เลวร้ายเท่านี้ นางมั่นใจว่าฝีมือการเย็บแผลให้พี่ชายท่านนั้นคงจะสวยงามกว่ารอยแผลบนแผ่นหลังของเขาหลายส่วน เห็นแล้วก็ได้แต่ส่ายหน้าด้วยความสงสาร ฝ่าบาท ท่านเป็นถึงโอรสสวรรค์ เหตุใดหมอหลวงจึงได้เย็บแผลให้ท่านน่าเกลียด เช่นนี้ ฝีเข็มอัปลักษณ์ยิ่ง เทียบกับข้าที่ว่าอ่อนด้อย ยังเปรียบเทียบกันไม่ติด ถือว่าเป็นรองอยู่หลายส่วน ยามเห็นเช่นนี้ นางค่อยรู้สึกดีขึ้นมาอีกหน่อย ใช่ว่าฝีมือของนางจะเลวร้ายจนถึงที่สุด ดังอาจารย์อาเคยกล่าวหาไม่ ดูสิยังมีผู้ที่ทำเรื่องนี้ได้เลวร้ายยิ่งกว่านางเสียอีก น่ากลัวหรือ เสียงทุ้มดังขึ้นเมื่อเห็นนางเงียบไปนานขณะที่มือลูบแผลเป็นตรงหลังเขาอย่างแผ่วเบา ความจริงแล้วพระสนมพระชายาไม่ได้รับอนุญาตให้แตะต้องพระวรกายฮ่องเต้แม้จะอนุญาตในบางครั้งแต่สำหรับแผลเป็นนี้เขาไม่เคยให้ผู้ใดแตะต้อง นอกจากหมอหลวง นางเป็นคนแรกที่เขายกเว้น สัมผัสแผ่วเบานั้นคล้ายกำลังปลอบประโลมจิตใจ หาไม่ได้เพคะท่านพ่อเองก็มีแผลเป็นมากมายทุกแผลนั้นแสดงถึงความเสียสละและจงรักภักดีที่มีต่อบ้านเมืองบาดแผลนี้พระองค์คงจะได้รับตอนออกศึกกระมังนางกล่าวอย่างเลื่อนลอยขณะจัดแต่งฉลองพระองค์ เมื่อประทับลงบนเตียงเล็กๆของนางมีอิงจึงหันไปหยิบผ้าชุบน้ำหมาดๆมาเช็ดพระพักตร์เสร็จแล้วจึงขอประทานอนุญาตแกะมวยพระเกศาแล้วก็ยอบกายลงถอดฉลองพระบาทให้ ยงจื้อถึงกับตกตะลึงไปครู่หนึ่งเมื่อเห็นท่าทางที่นางปรนนิบัติทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นทว่าคล่องแคล่ว เพียงคิดจะใช้งานนางเท่านั้นมิได้มุ่งหวังว่าสตรีตรงหน้าจะปรนนิบัติได้ถูกใจเขาเช่นนี้นางเข้าวังมานั่งกินนอนกินเบี้ยหวัดไปเปล่าๆปลีๆถึง1 ปีเต็มหากเขาปล่อยให้นางว่างงานต่อไปอีกเกรงว่านางจะเกียจคร้านจนไม่อยากขยับตัวไปไหนเป็นแน่และหากมีผู้ใดล่วงรู้จำนวนสนมในวังหลังที่มากอยู่แล้วนี้จะไม่ยิ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้นอีกหรือ แค่นั่งว่างๆก็มีเบี้ยหวัดให้ใช้ งานสบายยิ่งกว่านี้คงหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ส่วนใหญ่แล้วงานเช่นนี้เขามักจะให้ขันทีเป็นผู้ถวายงานเนื่องจากสนมส่วนใหญ่ทำได้ไม่คล่องแคล่ว อาจจะเป็นเพราะพวกนางคือคุณหนูตระกูลใหญ่ ที่มีแต่บ่าวไพร่คอยปรนนิบัติไฉนเลยจะทำได้เป็นธรรมชาติน่ามองเช่นคนตรงหน้า สนมรักช่างปรนนิบัติเราได้ดียิ่งเป็นครั้งแรกที่เขาเอ่ยชมนางด้วยใจจริงจังหวะประจวบเหมาะ กับที่มี่อิง เงยหน้าสบกับตาคมกริบ นางจึงได้รู้ว่าเขาเอ่ยกับนางอย่างจริงใจเป็นครั้งแรกเช่นกัน ใบหน้างามระบายยิ้มน้อยๆปกติหม่อมฉันมักปรนนิบัติท่านพ่อท่านแม่อยู่เสมอเพคะ เมื่อกล่าวถึงบุคคลอันเป็นที่รัก ใบหน้างามจึงอ่อนโยนน่าทนุถนอม หยงจื้อรู้สึกเอ็นดูนัก จึงรวบร่างบางเข้าสู่อ้อมกอด มือหนายกขึ้นดึงปิ่นปักผมออก เส้นผมสีดำสนิท ทิ้งตัวลงคลอเคลียกับมือเขา นุ่มลื่น จนชายหนุ่มอดใจไม่ไหว ต้องจับมันม้วนเล่นอย่างเพลิดเพลิน นี่ก็ดึกแล้ว นอนเถอะ ตรัสเสร็จพระองค์ก็พานาง ล้มตัวลงนอนตระกองกอดนางไว้ในอ้อมอก มี่อิง สูดลมหายใจลึก กลิ่นอำพันที่คุ้นเคยลอยเข้าจมูก ช่วยปลอบประโลมหัวใจที่เต้นไม่เป็นสัมของนาง หญิงสาวกลั้นหายใจอยู่นาน ก็ไม่เห็นเขาขยับตัว จึงค่อยๆ เปิดเปลือกตาแอบมอง ผ่านไปนานเห็นเขายังหลับตานิ่ง ลมหายใจเริ่มสม่ำเสมอ นางจึงค่อยๆ ยกแขนที่พาดเอวอยู่ขึ้น กำลังจะกลิ้งตัวออกจากอ้อมกอด เสียงทุ้มก็ดังขึ้นอย่างหยอกล้อ ยังไม่ง่วงหรือ เอ๊ หรือว่าเราหากิจกรรมอย่างอื่น ง่วงแล้วเพคะ หม่อมฉันเผลอหลับไปแล้วด้วย นี่กำลังละเมออยู่เพคะ นางรีบละล่ำละลักเอ่ยตอบ ร่างสูงจึงกดศีรษะเล็ก แนบอก พลางหัวเราะในใจ ซูหนี่ไฉเหริน เจ้าช่างแตกต่างจากผู้อื่นจริงๆ จบตอนที่ 10 ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดคนทำคลิป หากสนใจจะสนับสนุนช่องดินแดนนิยาย สามารถสนับสนุนได้ผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี 523 212 2279 ค่ะ พร้อมเพย์ค่ะ 086 084 4455 ค่ะ ถ้าหากคลิปที่แอดอ่านไป เร็วไปช้าไปอย่างไร คุณผู้ฟังสามารถปรับการตั้งค่าได้ ที่มุมด้านล่างขวาของจอนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกที ในตอนที่ 11 นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ